สวัสดีครับผมปอนจาก Pound Review นะครับวันนี้จะมารีวิวทดสอบ พัดลมตัวนี้นะครับ เป็นพัดลมของ Coleman นะครับ พัดลมที่ไว้เปิดในเต็นท์ ตัวนี้นะครับ แล้วก็มีไฟด้วยครับ มีแสงไฟ จะมาทดสอบว่า พัดลมที่เปิดในเต็นท์เนี่ย ใส่ถ่าน แบตเตอรี่4ก้อนนะครับขนาด ไซส์ดีตัวนี้นะครับ ใช้ประมาณ4ก้อนนะครับใช้กับ4ก้อนแล้วก็มันจะได้เปิดได้นานแค่ไหนนะครับกี่ชั่วโมง ตามสเปคที่เขาระบุไว้หรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปชมกันนะครับ เดี๋ยวผมใส่ถ่านก่อนครับถ่านนี้ซื้อมาใหม่เลยนะครับ แค่เปิดลอง ครั้งสองครั้งเองครับถ่าน4ก้อนครับ นี่ครับเวลาใส่ถ่านก็ ดึงตัวนี้ออกมานะครับ นี่ครับข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะเป็น พัดลม Coleman แล้วก็เปิด ตรงนี้นะครับ ให้เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่ถ่านลงไปเลยครับ4ก้อนไซส์ดี ซื้อที่เซเว่นอีเลฟเว่นอันนี้เป็นถ่านธรรมดานะครับไม่ใช่ถ่านอัลคาไลน์ ถ่านตัวนี้อาจจะใช้เวลา อาจจะหมดเร็วกว่าอัลคาไลน์หน่อยนึงนะครับเดี๋ยวลองไปชมกันครับว่าใช้เวลากี่ชั่วโมงถึงจะหมดเปิดแบบ พัดลมแบบ แรงสุดเลยนะครับแต่ว่าไม่ต้องเปิดไฟนะครับตัวนี้มันมีเปิดไฟได้ด้วย ครับเดี๋ยวใส่เลยนะครับ1ก้อน2ก้อน3 4ใส่แบบนี้นะครับสลับกันบวกลบ โอเคครับแล้วก็ปิดฝาเลยครับ แค่นี้ครับให้มันดังแก๊กแล้วก็ใส่เข้าไปในนี้เลยครับ นี่ฮะให้ขั้วข้างในนี้มันตรงกันนะครับ เห็นไหมครับขั้วถ่านเนี่ยให้มันอยู่ตรงกันนะครับ อย่างนี้นะครับแล้วก็ใส่ไปเลยครับแล้วก็ดันเข้าไป เรียบร้อยครับ นะเดี๋ยวลองเปิดดูก่อนนะครับ อันนี้คือแรงสุดแล้วนะครับ แล้วก็มีไฟด้วยครับ อันนี้เบา อันนี้ปิดนะครับ ครับเดี๋ยวไปชมกันเลยครับว่าใช้เวลากี่ชั่วโมง มันถึงจะ แบตหมด มันจะพอสำหรับ เราที่เราไปกางเต็นท์แคมปิ้ง ได้คืนหนึ่งหรือเปล่าเดี๋ยวไปชมกันครับ นี่ครับเดี๋ยวเราเริ่มจับเวลาตั้ง นาฬิกาไว้ที่0 นาฬิกานะครับเลข12ทั้งเข็มยาวเข็มสั้นนะครับเดี๋ยวจะไปชมกันว่า กี่ชั่วโมงครับถึงจะหมด ไปชมกันเลยนะครับ ครับเริ่มแล้วนะครับเดี๋ยวจะใช้กล้อง ในการถ่ายทำแลบนะครับเพื่อลดระยะเวลาไปชมกันนะครับ นี่ครับจับเวลาได้แล้วครับ โอเค อันนี้คือความแรงสูงสุดเลยนะครับไม่เปิดไฟนะครับ มาลองดูนะครับว่าใช้เวลากี่ชั่วโมงถึงแบตเตอรี่จะหมด แบตเตอรี่เป็นแบบถ่านธรรมดานะครับไม่ได้เป็นอะคาไล จะใช้เวลานานแค่ไหน จะอยู่ได้ถึง1คืนไหมเวลาเราไปเปิดใช้งานในเต็นท์อะไรประมาณนี้ครับ อันนี้ผ่านไป 14 ชั่วโมงแล้วนะครับ พัดลมยังหมุนอยู่เลยนะครับ สามารถอยู่ได้เลยครับ เอาไว้กาง เต็นท์ ตั้งแคมปิ้งอะไรประมาณนี้อยู่ได้เลยครับ คืนหนึ่งสบายๆครับ ครับขอจบ รีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ